สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม อ่ะคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า จากฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ยเราปลูกผักกันยากนะครับแล้วถ้าอยากจะกลับมาปลูกเนี่ยไม่ว่าจะปลูกกินหรือปลูกขายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราควรจะเริ่มตอนไหนเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันยากเหลือเกินสำหรับเพื่อนๆบางคนเนาะ ปลูกแล้วปลูกอีกไม่งอกไม่ขึ้นเลยไม่โตไม่ได้น้ำหนักหรือรากเน่าตายยังไงก็ไม่ work สักทีแล้วถ้าจะปลูกเนี่ย เราควรเริ่มตอนไหนรอให้ถึงหน้าหนาวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะอ่ะอย่างผมทำผักไฮโดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งปีนี้ก็หลายปีแล้วครับทำคลิปวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาปี หกเจ็ด ครับ ก็ ทำมาหลายปีครับหน้าฝนปีนี้ก็กะจะไม่ใช้พลาสติกคลุมหรอกครับเพราะถ้าคลุมไปเนี่ยของผมอยู่กลางทุ่งยังไงก็เจอลมพัดพลาสติก ขาดกระจายซื้อใหม่อีกเหมือนเดิมก็เลย ไม่ใส่เหมือนปีที่แล้วนั่นนะครับปีก่อนๆนู้นใส่ครับจะปลูกง่ายกว่าไม่ใส่อ่ะทีนี้พามาดูครับว่า เราจะเริ่มปลูกตอนไหนดีเพราะอะไรแบบไหนยังไงมาดูครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูครับ วันนี้ผมเติมน้ำแล้วก็เหมือนเดิมครับเป็นน้ำธรรมชาติในการปลูกส่วนเพื่อนๆคนใดใช้น้ำธรรมชาติช่วงนี้แล้วจะเจอปัญหาก็คือน้ำมันขุ่นมันอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู อันนี้มาดูครับ ช่วงที่ผ่านมามันร้อนมากเนาะเวลาเราทำผักเราก็แบบ ท้อนะครับเพราะว่าปลูกแล้วไม่ได้น้ำหนักปลูกแล้ว ไม่ได้ตามเป้าบางคนก็ไม่ได้ทุนบางคนแค่ปลูกขายก็ รู้สึกว่า เอ้ยแค่ปลูกกินก็รู้สึกว่าทำไมมันยากจังแล้วจะเริ่มอีกทีตอนไหนร้อนหน้าหนาวดีไหมอ่ะมาดูครับ สำหรับผมผมว่าช่วงนี้เพาะเมล็ดก็แทบจะสายไปแล้วนะครับก็คือปลูกไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนที่เป็นขาลงแล้วอ่ะดูอย่างของผมผมปลูกเยอะขนาดไหนมาดูนะครับก็ไม่เยอะหรอกครับผมจะทำต้นพันธุ์เนี่ยช่วงนี้ก็ขยับเป็นสี่วันครั้งนะครับครั้งละก็เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด สี่ สิบสองเฮ้ยหก หก เจ็ดฟองน้ำ เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะสิบเอ็ดฟองน้ำฟองน้ำละหกสิบต้นของผมนะหกสิบหกต้นเนี่ยผมตีหกสิบต้น ก็ประมาณ หกร้อยต้นเนาะ ประมาณหกร้อยต้นกลมๆในการปลูกแต่ละชุด ทุกๆอ่า สี่วันผมก็จะขายประมาณหกร้อยต้น ก็ประมาณนี้ฮะเนี่ยชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ชุดนี้ปลูกไปครึ่งนึงแล้วเหลือครึ่งนึง นี่ฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนมัน มันตกบ้างไม่ตกบ้างแล้วมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยฮะต้นพันธุ์ยืด นี่ยืดยืดแบบนี้ปลูกได้นะครับปกติเนี่ยหน้าร้อนจะไม่เจอหรอกครับปัญหาพวกนี้จะเจอปลายฝนต้นหนาวนะครับที่พายุเข้าติดต่อกันเนี่ยมันก็จะทำให้ผักยืดแต่ช่วงนี้ก็ยืดเหมือนกันครับเพราะว่า แดดไม่ออกหลายวันอยู่ของที่บ้านผมนะแต่ก็ปกติครับเนี่ยก็มา ฟองน้ำที่เป็นตะไคร่ไม่ต้องไปสนใจนะครับนี่ตะไคร่หนาเลยปลูกไปเลยครับไม่เป็นไรเวลาเขาอยู่ในกล่องเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีแสงเข้าไปไอ้พวกตะไคร่ก็จะไม่มีครับ เริ่มปลูกได้เลยครับก็เพาะปลูกไปปกติเลยก็เริ่มง่ายขึ้นแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ ปลูกอยู่ก็ ไม่เป็นไรครับใส่ปุ๋ยปกติได้เลยตอนนี้จากช่วงที่ผ่านมาเราลดปริมาณปุ๋ยเนาะอย่างผมชุดที่ผมลงเนี่ยกับกับกับชุดนี้เนี่ย ก็คือผมใส่ปุ๋ยปกติเลยนะครับคือสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรคือกล่องละอย่างละหนึ่งร้อยหกสิบซีซี ส่วนลังกุ้งเนี่ยผมตียี่สิบห้าลิตรนะครับก็จะเติมไปเลยครับกล่องละอย่างละหนึ่งร้อยซีซีก็เติมเท่าเดิมได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่เติมสามซีซีก็ขยับเต็มได้แล้วนะครับผมว่าแต่แต่ว่าถ้าปุ๋ยสี่ซีซีเหมือนของผมเนี่ยขยับเลยครับ ขยับขึ้นเลยครับเป็นสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเต็มสโตรกไปเลยไม่มีปัญหาครับในส่วนตรงนี้ก็จะเริ่มปลูกง่ายขึ้นแล้วครับเพราะว่าอากาศมันเป็น หน้าร้อนที่เป็นขาลงแล้วจะเข้าฤดูฝนแล้วก็จะปลูกง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะครับสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกช่วงที่ผ่านมาปลูกได้เนี่ย ยกนิ้วให้เลยครับเก่งมากครับเพราะว่า ฤดูร้อนปีนี้นะตั้งแต่ผมทำผักมาเนี่ยครับร้อนที่สุดเลย ร้อนมากบุรีรัมย์บ้านผมเนี่ย สี่สิบสี่องศาเลยทีเดียวซึ่งมันร้อนก็ทำให้เราปลูกผักยาก ส่วนเพื่อนๆที่กำลังลังเลใจหยุดปลูกก่อนไหมไม่ต้องครับช่วงนี้แล้วจัดไปเลยครับปลูกไปเลย เพราะว่ามันหมดช่วงที่อากาศร้อนสูงๆแล้วฮะมันเป็นขาลงแล้ว ช่วงนี้ถ้าอากาศร้อนผักก็สลบแดดเหมือนกันครับตรงนู้นอ่ะกล้องผมเริ่มไม่ทำงานแล้วครับอ่ะสรุปให้ฟังครับสำหรับเพื่อนๆที่ชะงักการปลูกหรือหยุดที่จะปลูกอยู่อยากจะปลูกตอนไหนปลูกได้เลยครับวันที่ผมทำคลิปวันนี้ก็สิบห้าพฤษภาปีหกเจ็ดครับก็เริ่มปลูกไปเลยครับปัญหาช่วงหน้าร้อนมันก็เริ่มหายอย่างเพลี้ยไฟโดนฝนเขาก็เริ่มหายไปตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นครับก็จะไปเจอราใบจุดอีกทีหนึ่งก็คือปลายฤดูฝนแค่นั้นครับ ช่วงนี้ก็ไม่ยากครับปลูกเลยครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับหรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับผักสลัดนี่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้กล้องไม่ทำงานแล้วขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเองแล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับรสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับเก็บไว้ได้นานซึ่งผมขายกระปุกละแปดสิบเก้าบาทครับค่าส่งครั้งละสามสิบบาทเก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับมีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ